โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประจำอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ตั้งอยู่ถนนแก้วประดิษฐ์ หมู่หนึ่ง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สัญลักษณ์รูปปลาและตัวอักษรขอวภายในโล่สามเหลี่ยม รูปโล่เป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ปลาบึกเป็นปลาแม่น้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เส้นแม่น้ำเส้นทึบหมายถึงแม่น้ำโขง เส้นบางหมายถึงแม่น้ำมูล ฟองอากาศห้าฟองเรียงจากเล็กไปหาฟองโต หมายถึงการเจริญเติบโต การพัฒนา และความถือพร้อมด้วยเบญจศีล ขอวเป็นอักษรย่อของโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นจามจุรี สีประจำโรงเรียน สีเทา หมายถึง สติปัญญา ความเฉลียวฉลาด สีทอง หมายถึง ความดี ความเจริญรุ่งเรือง คติพจน์ ปัญญา นรนัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คำขวัญ ศึกษาดี มีจรรยา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา คือ นายประภาสศรีหา ผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.สุภสรวงคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงาน นางพัชนีคำทองแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสุภนิดาสมสะอาด หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวสวรักษ์สายยา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาววันวิสาประสบสุข หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ บุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวม สี่สิบสาม คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน รวมนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบหก คน โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามตัวชี้วัด โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลยุทธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แผนปฏิบัติการของสถานศึกษา และความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครองในชุมชน มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนน่าอยู่ นักเรียนอยากรู้ ครูอยากสอน ความภาคภูมิใจของสถาบัน โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงาน คณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ระดับโรงเรียน เอส ซี คิว เอ รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า จำนวน ห้า คน รางวัลทรงคุณค่าแห่งสปท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สี่ คน รางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา และระดับสหวิทยาเขตผาแต้ม รวมจำนวน สิบ คน รางวัลผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขัน ตามโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทคลิปวิดีโอสั้นและประเภทเพลง นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันเครื่องบินร่อน ควบคุมด้วยวิทยุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ วอลเลย์บอลชายหาด รุ่นยุวชนชาย และรางวัลรองชนะเลิศ วอลเลย์บอลชายหาด รุ่นยุวชนหญิง เป็นตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด จังหวัดนครพนม โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม มุ่งมั่นให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนแห่งความสุข ทุกคนมีความสุข สู่ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพต่อไป
เหมาะสมดังความดีนิรันดร์เอ่ย